สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติผู้บริหารและดีลเลอร์ทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่การเฉลิมฉลองค่ะ ในค่ำคืนของ Midea Dealer Convention 2026 นี้ค่ะ ดิฉันปิ่นปิ่นรัตน์ยงพันชัย ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่นะคะ และเป็นการต้อนรับค่ะดีลเลอร์จากทั่วประเทศในค่ำคืนนี้อีกด้วย เมื่อสักครู่นี้เราได้พบกับเรื่องราวนะคะ การถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ค่ะ และที่สำคัญจักรวาลความห่วงใยกับ Carniverse ของเรา วันนี้เราจะอยู่เฉลิมฉลองกันในค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะคะ Distinguished guests, ladies and gentlemen, a very warm welcome to our Midea Dealer Convention 2026. I am Pin Pinrat, and it is my privilege to be here as your MC tonight to celebrate on and embark to the journey of Carniverse together. Tonight, it's all about exploring a new journey to begin our Carniverse together, exploring the innovation, new products, new promotion, and a milestone to become number one in 2028 together. And of course, to begin this festive celebration, we have prepared you with a lineup of entertainment. For example, we have met our presenter earlier, คุณอิงวรังทร And later on, we're going to have the mini concerts from Slot Machine as well. And not to forget that tonight is truly a night to remember where we celebrate the achievement of our dealer nationwide. Therefore, tonight, award ceremony, lucky draws to our surprises, and mini concerts line up all together tonight. แน่นอนค่ะสำหรับค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองแบบนี้นอกจากที่เราจะได้ร่วมกันนะคะระลึกแล้วก็ตระหนักถึงค่ะ การทำงานหนักตลอดทั้ง 1 ปี และเฉลิมฉลองในความสำเร็จของดีลเลอร์จากทั่วประเทศไปพร้อมๆกันนะคะ เรายังมีรางวัล Lucky Draw ที่ทาง Midea ค่ะ เตรียมไว้เพื่อส่งมอบความสุขให้กับดีลเลอร์ทุกๆท่าน ที่สำคัญนะคะเรายังมีคอนเสิร์ตค่ะ จากพรีเซนเตอร์ของเราคุณอิงค์วรันธรซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้ร้องไปบ้างแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมากับคอนเสิร์ตนะคะ ที่เต็มรูปแบบมากขึ้นและที่สำคัญค่ะ จักรวาลแห่งความห่วงใยนี้ส่งความสุขต่อกับมินิคอนเสิร์ตจาก Slot Machine ด้วย เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้อยากให้ดีลเลอร์ทุกๆท่านนะคะ ได้ร่วมสนุกอยู่ในโมเมนต์สำคัญนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ และเพื่อเป็นการเริ่มต้นค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองนี้อย่างเป็นทางการ เราจะขอต้อนรับผู้บริหารของเรานะคะ เพื่อเริ่มสานต่อความพิเศษของค่ำคืนนี้ค่ะ Ladies and gentlemen, tonight the magics continued. We would love to begin our festive celebration by inviting our executive to first opening this ceremony together. Ladies and gentlemen,
The third award for Extreme Performance Award Central. Congratulations to Star Money Public Company Limited. Congratulations.
เรา ขอ
Star Money จำ
เสียงคนรักสุขภาพหน่อยได้ไหมคะโต๊ะฝั่งนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ big fan จริงๆ เพราะว่าลำดับต่อไปเราจะแจก Huawei Watch Fit 4 นะคะ รุ่น Pro ด้วย ใครที่กำลังฮิต หรือว่ากำลังจะไปจอย Hyrox แล้วก็เตรียมตัวรางวัลนี้ได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณธนวัฒน์วงศ์ชาญวุฒินะคะ ให้เกียรติขึ้นมาร่วมมอบรางวัลกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ ซึ่งรางวัลนี้เรามีแจกด้วยกัน 3 รางวัลนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลจะต้องขึ้นมารับรางวัลด้วยตัวเองค่ะ และถ้าสมมุติว่าปิ่นเรียก 3 ครั้งแล้วไม่อยู่ในห้องนี้ เราจะเรียกท่านต่อไปนะคะ คุณธนวัฒน์เชิญเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ผู้ที่จะได้รับ Huawei Watch Fit 4 Pro ไปจะเป็นใคร มีด้วยกัน 3 รางวัล รางวัลแรกได้แก่ 3 2 1 เชิญค่ะ ร่วมลุ้นกันนะคะจึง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  drum roll.